คลิปเรื่องปุ๋ยทางใบ ผมเคยได้พูดเอาไว้นะครับว่าปุ๋ยทางใบควรใช้ทางใบ ไม่ควรที่จะเอามาใช้ทางดิน วันนี้เลยหาข้อมูลที่เป็นเหตุเป็นผล เพื่อจะให้คลายความสงสัยว่าทำไมถึงไม่ควรนำปุ๋ยทางใบมาใช้ทางดิน ในการพ่นปุ๋ยทางใบหลายท่านจะรู้สึกถึงการตอบสนองของพืชได้อย่างรวดเร็ว พืชจะมีการเจริญเติบโตเร็วขึ้น จากการตอบสนองที่รวดเร็วนี้เอง หลายคนเลยอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมเราไม่เอาพ่นลงดินบริเวณโคนต้นไม้ซะเลย จะได้ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเม็ดที่ทำมาเพื่อหว่านทางดิน หรือพูดให้ชัดว่าเราใช้ปุ๋ยทางใบแทนปุ๋ยทางดินไปเลย มันจะดีหรือไม่ดี เรามาทำความเข้าใจเรื่องการดูดสารอาหารทางระบบรากของพืชกันก่อน ปกติแล้วรากจะดูดสารอาหารทางดิน ส่งลำเลียงตามลำต้น และส่งไปที่ใบ แล้วใบจะนำสารอาหารไปผ่านขบวนการสังเคราะห์แสง เปลี่ยนแปลงเป็นกรดอะมิโน แล้วถึงจะเอาไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้ ซึ่งกว่าจะลำเลียงจากรากไปที่ใบต้องใช้ระยะเวลา และการลำเลียงสารอาหารจะเป็นลักษณะต้านแรงโน้มถ่วงของโลก แต่การฉีดปุ๋ยทางใบเปรียบเสมือนการย่อระยะทางของการลำเลียง ต้นไม้จะนำสารอาหารที่เราพ่นและเกาะอยู่ที่ใบเอาไปใช้งาน โดยซึมผ่านปากใบแล้วนำไปสังเคราะห์แสงได้ทันที เมื่อต้นไม้มีอาหารมากขึ้นก็จะดูสดชื่น และมีการตอบสนองได้เร็วกว่า การหว่านปุ๋ยเม็ดทางดิน ก็เปรียบเสมือนเราให้น้ำเกลือกับผู้ป่วยที่กำลังอ่อนแอ หรือการดื่มเครื่องดื่มชูกำลังในจังหวะที่ร่างกายกำลังอ่อนเพลีย เราจะรู้สึกสดชื่นขึ้นมาอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าเราเอาปุ๋ยที่ใช้ทางใบมาราดรดลงดิน เพื่อจะให้พืชดูดซึมทางระบบรากเพียงอย่างเดียว เพื่อจะเป็นการทดแทนปุ๋ยเม็ดที่จะใช้ทางดิน มันจะเป็นการใช้ที่ผิดประเภท จะไม่ค่อยได้ผลดีสักเท่าไหร่ เหตุผลเพราะอะไร เหตุผลข้อที่ 1 ปุ๋ยทางใบเนี่ยจะไม่มีประจุ เพราะปุ๋ยทางใบเนี่ยถูกผลิตมาเพื่อให้จับผิวของใบ เพื่อดูดซึมเข้าทางปากใบ การที่เราเอาปุ๋ยทางใบไปรดที่โคนธาตุอาหารจะไม่มีการวิ่งเข้าหาราก และไม่จับที่ดินด้วย พอเจอแสงก็พร้อมที่จะระเหยทันที หรือไม่ก็ถูกน้ำซัดออกไปได้อย่างง่ายดาย ต่างจากปุ๋ยเม็ดที่ผลิตมาเพื่อให้เป็นอาหารทางดินผ่านระบบราก จะมีประจุพร้อมที่จะจับกับประจุที่ปลายรากของต้นไม้ เพื่อให้ต้นไม้ดูดซึมแร่ธาตุต่างๆ ได้ง่าย เหตุผลข้อที่ 2 ปุ๋ยทางใบจะถูกดูดซึมได้เร็ว ข้อนี้ฟังดูแล้วเหมือนจะดี แต่ถ้าเราเอามาใช้ราดลงไปที่โคน เพื่อให้ต้นไม้ดูดซึมทางระบบราก สารอาหารที่อยู่ติดกับรากและโคนก็จะถูกดูด เพื่อนำไปใช้งานได้ทันทีในระหว่างการลำเลียง ในลักษณะเช่นนี้ก็จะทำให้ยอดของต้นไม้ไม่มีสารอาหาร เพราะสารอาหารที่เราราดจากโคนเนี่ยจะลำเลียงไม่ถึง เพราะมีการดูดใช้งานก่อนจนหมด เพราะฉะนั้นการเอาปุ๋ยทางใบไปราดรดที่โคนต้นไม้ จึงไม่ได้ทำให้ต้นไม้มีอาการดูดีขึ้น เหตุผลข้อที่ 3 ปุ๋ยทางใบจะมีอายุสั้นกว่า ปุ๋ยที่ใช้ทางใบถูกผลิตมาเพื่อฉีดพ่นเข้าไปที่ปากใบ ต้นไม้ใบไม้ที่ได้รับปุ๋ยก็จะถูกดูดซึมเข้าไปใช้ได้ทันที แต่ถ้าเราฉีดแล้วในขณะนั้นต้นไม้ไม่มีการดูดธาตุอาหาร สารอาหารที่อยู่ด้านนอกก็จะอยู่ได้ไม่นานเพราะจะค่อยๆเสื่อมสภาพ ถ้าอธิบายให้ชัดก็เปรียบเสมือนเรารับประทานอาหารหรูๆเราก็สามารถรับประทานได้แค่มื้อเดียวพอมื้อต่อไปอาหารเหล่านั้นก็จะเริ่มเน่าเสีย แต่ปุ๋ยเม็ดจะมีประจุสามารถเกาะตัวอยู่ตามช่องดิน ประจุเหล่านี้จะช่วยในการยึดเกาะ จึงทำให้สารอาหารเหล่านี้ระเหยได้ช้ากว่ายากกว่า และอยู่ในดินได้นานกว่า สามารถปลดปล่อยธาตุอาหารให้ต้นไม้ได้นานกว่า อาจจะเห็นผลช้ากว่าเมื่อเปรียบเทียบกับการให้ปุ๋ยทางใบ แต่ปุ๋ยเม็ดทางดินจะมีฤทธิ์อยู่ได้ในระยะเวลาที่นานกว่านั่นเอง ถ้าเราจะฉีดพ่นปุ๋ยทางใบเพียงอย่างเดียว โดยไม่ใช้ปุ๋ยทางดิน เราอาจจะต้องพ่นบ่อยขึ้น อาจจะวันเว้นวัน เราควรหว่านปุ๋ยเม็ดทางดิน เพื่อเลี้ยงต้นไม้ไว้ แล้วเราฉีดปุ๋ยทางใบช่วย แบบนี้เราจะคุ้มกว่าและได้ผลที่ดีกว่า เหตุผลข้อที่ 4 ปุ๋ยทางใบมีโมเลกุลที่เล็กมาก การที่ผลิตให้โมเลกุลเล็ก เพื่อต้องการให้ซึมเข้าปากใบได้อย่างรวดเร็ว แต่โมเลกุลที่เล็กเกินไป ก็จะเกาะดินได้ไม่ดี ถูกน้ำสะล้างออกได้ง่าย หรือถูกแสงแดดก็จะทำให้ระเหยตัวได้อย่างรวดเร็ว ต่างจากปุ๋ยเม็ดที่มีโมเลกุลที่ใหญ่กว่าน้ำหนักที่มากกว่า สามารถยึดโยงด้วยประจุได้ดีกว่า จะทำให้ระเหยช้าและถูกชะล้างได้ช้า พืชจะได้รับประโยชน์ได้นานกว่า เหตุผลข้อที่ 5 ปุ๋ยทางใบจะมีแต่ธาตุอาหาร ไม่มีอินทรีย์วัตถุทำให้ดินไม่เกิดการปรับสภาพ เมื่อดินไม่ปรับสภาพก็จะทำให้รากพืชเดินหาอาหารได้ไม่ดี รวมทั้งจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ในดินก็จะมีจำนวนลดน้อยลง ดินก็จะค่อยๆ มีค่าความเป็นกรดที่มากขึ้น ซึ่งจะเป็นแหล่งที่อยู่และขยายพันธุ์ของเชื้อราในดิน ระยะยาวแล้วจะเป็นผลเสียมาก และเหตุผลข้อสุดท้าย ถึงแม้เราจะนำปุ๋ยทางใบไปพ่นที่ลำต้น หรือราดรดลงบริเวณโคนต้นไม้ แต่ลำต้นจะมีการดูดซึมได้น้อยกว่าทางใบ ปุ๋ยที่ยังไม่ถูกดูดซึมก็จะระเหยไปก่อนเป็นจำนวนมาก จากข้อแตกต่างที่เล่ามาสรุปว่าการนำปุ๋ยที่ถูกผลิตมาเพื่อใช้ทางใบ แล้วเอาไปราดลำต้นหรือราดรดบริเวณโคนต้นไม้ จะเกิดการสูญเสียของเนื้อปุ๋ยได้มาก โดยเกิดประโยชน์น้อยกว่า และนั่นคือการใช้ปุ๋ยที่ผิดประเภทนั่นเอง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ